กุยช่ายนะครับมีหลากหลายสูตรครับสูตรที่เรานำมาฝากนะครับตัวแป้งนะครับใสและก็มีลักษณะที่นุ่มนะครับเวลาที่เราจะเอาไปปรุงให้สุกนะครับเราจะปรุงในเทคนิคเดียวกับเกี๊ยวซ่านะครับด้านหนึ่งของเขาเนี่ยจะกรอบแล้วก็ขึ้นสีอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะนุ่มๆเหมือนนำไปนึ่งนะครับก็เลยขอตั้งชื่อว่ากุยช่ายหน้านุ่มหลังกรอบครับ เราจะเริ่มจากการเตรียมส่วนผสมของตัวไส้กุยช่ายก่อนนะครับนอกจากกุยช่ายแล้วสูตรนี้เราจะใส่กุ้งด้วยนะครับโดยตัวไส้นะครับเราจะใช้เครื่องผสมอาหารนะครับโดยใช้หัวตีใบพายในการเตรียมครับเดี๋ยวเราจะตีเนื้อกุ้งนะครับให้แตกเล็กน้อยใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ หลังจากที่เราตีเนื้อกุ้งเสร็จนะครับ เราใส่ส่วนผสมกุยช่ายตามด้วยแป้งข้าวโพดน้ำมันพืชซอสหอยนางรมเหล้าจีนน้ำมันงาเกลือน้ำตาลทรายและพริกไทยขาวป่นตีตัวไส้ของเรานะครับเป็นเวลาห้านาทีหลังจากนั้นก็นำไปพักในตู้เย็นครับ สำหรับตัวน้ำจิ้มสูตรนี้นะครับผมบอกได้เลยครับว่าอร่อยแล้วก็มีความกลมกล่อมมากทีเดียวเพราะว่าความเปรี้ยวของเขาเนี่ยพลจะใช้น้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์ขวดนี้ครับซึ่งผลิตจากมะขามเปียกที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับนอกจากนั้นเราจะเพิ่มความเผ็ดร้อนที่มากับกลิ่นคั่วหอมๆนะครับของพริกผัดน้ำมันครับซึ่งตอนนี้สะดวกมากเลยครับเพราะว่าไร่ทิพย์นะครับได้ออกพริกผัดน้ำมันสำเร็จรูปมาเรียบร้อยในรูปแบบนี้เลยครับสะดวกพร้อมตักใช้นะครับใช้แค่นิดเดียวก็ได้รสชาติที่เผ็ดร้อนจัดจ้านแล้วครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรสเกลือเล็กน้อยพริกผัดน้ำมันตามด้วยน้ำสะอาดครับ ซอสของเรานะครับตั้งไฟให้เดือดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราพักน้ำจิ้มของเราให้เย็นลงนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบที่สำคัญมากของสูตรนี้นั่นก็คือตัวแป้งกุยช่ายของเราครับแป้งที่เราใช้จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่าแป้งตั้งหมิ่นนะครับเป็นแป้งที่ใช้ในการทำฮักเก๋านะครับเขาจะมีลักษณะที่ใสๆนะครับเวลาที่เราหาซื้อนะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับจะมีตามตลาดที่ขายวัตถุดิบทำอาหารจีนถ้าหาไม่ได้จริงๆลองซื้อออนไลน์นะครับง่ายสุดครับนอกจากแป้งตั้งหมิ่นเราก็จะมีแป้งมันสำปะหลังและสุดท้ายแป้งข้าวโพดครับร่อนรวมกันไว้ก่อนเลยครับ หลังจากที่เราร่อนรวมกันแล้วนะครับในหม้อนะครับเราใส่น้ำสะอาดลงไปตามด้วยน้ำมันครับในส่วนนี้นะครับเราใช้ไฟแรงได้เลยครับหลังจากที่น้ำเดือดนะครับปิดไฟทันทีครับเราจะใส่ส่วนประกอบแป้งนะครับใส่ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับคนครับผม อ่าหลังจากที่แป้งเขาดูดน้ำนะครับแม้ว่ายังไม่เข้ากันดีเราไม่ต้องกังวลนะครับใส่ส่วนที่เหลือตามลงไปเลยครับ เอาละครับส่วนประกอบเนี่ยจะดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้ากันดีเท่าไหร่เราไม่ต้องกังวลนะครับเราจะนำส่วนประกอบนะครับของตัวแป้งครับถ่ายลงบนฟิล์มถนอมอาหารณตอนนี้อุณหภูมิของเขาเนี่ยจะลดลงมาเล็กน้อยมือของเราเนี่ยพอสัมผัสได้นะครับจะมีลักษณะอุ่นๆครับนะครับเราใช้มือนวดได้นะครับผมส่วนประกอบก็จะรวมตัวกันดีขึ้นครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็พักตัวแป้งของเราให้คลายความร้อนเล็กน้อยเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับพักห้านาทีครับ สูตรนี้นะครับเราจะทำได้ทั้งหมด สิบแปด ชิ้นด้วยกันตัวแป้งแต่ละชิ้นใช้ยี่สิบห้ากรัมตัวไส้แต่ละชิ้นยี่สิบห้ากรัมเช่นเดียวกันครับพอเราได้แป้งนะครับที่มีลักษณะกลมเรานวลไม้นวดแป้ง แป้งที่เราใช้นวลนะครับจะเป็นแป้งข้าวโพดเราเตรียมไว้นะครับเสร็จแล้วคลึงแป้งครับ คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่นิ้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราก็จะได้กุยช่ายลักษณะนี้นะครับพักนะครับแล้วก็คลุมผ้าปิดไว้ครับ กุยช่ายของเราห่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยครับเตรียมกระทะใบใหญ่ๆนะครับเป็นกระทะทรงแบนจะได้ลงได้เยอะๆครับปริมาณของน้ำมันที่เราใส่ก็ ดูตามขนาดของกระทะนะครับ ของพลใส่อยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไม่เยอะนะครับตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับเราใส่กุยช่ายลงไปโดยการที่หั่นด้านที่มีจีบลงไปนะครับ ลองดูนะครับแป้งด้านล่างมีลักษณะที่กรอบขึ้นนะครับแบบนี้นะฮะ ตอนนี้กระทะของเราจะร้อนมากนะครับขึ้นสีเล็กน้อยนะครับแบบนี้นะครับใส่น้ำลงไปครับ ปิดฝาครับผม พอเราปิดฝาแล้วนะครับลดไฟนะครับด้านในเนี่ยครับก็จะมีไอน้ำเพราะฉะนั้นตัวไอน้ำเนี่ยครับจะทำให้ด้านบนเนี่ยค่อยๆสุกขึ้นนะครับใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีครับกุยช่ายส่วนที่เหลือนะครับถ้าเรายังไม่รับประทานนะครับคลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับแช่เย็นไว้ได้หนึ่งวัน สบายๆเลยครับถ้าต้องการนานกว่านั้นเพื่อนๆต้องแช่แข็งนะครับแช่แข็งก็สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ไม่มีปัญหาครับเปิดฝาครับถ้าน้ำยังเหลืออยู่เหมือนเกี๊ยวซ่านะครับไม่ต้องกังวลอะไรเลยครับเร่งไฟนะครับให้น้ำระเหยออกไปจะสังเกตนะครับว่าด้านแป้งของด้านบนเนี่ยก็สุกใส เราไม่ต้องพลิกด้านนะครับเพราะว่าเราอยากให้เขากรอบแค่ด้านล่างด้านบนเราอยากให้เขานุ่ม เราลองมาดูนะครับถ้าเปิดเราพลิกด้านเนี่ยครับ ด้านหนึ่งก็จะขึ้นสีแบบกรอบๆนะครับด้านบนก็จะแป้งสุกใสนะครับ และในการเสิร์ฟกุยช่ายสูตรนี้นะครับพลจะเพิ่มความกรุบกรอบที่มาพร้อมกับความหอมของกระเทียมเจียวไม่ต้องมานั่งเจียวเองให้เสียเวลาครับเพราะว่าไร่ทิพย์มีกระเทียมเจียวครับเป็นเมนูที่มีขั้นตอนเล็กน้อยแต่ละขั้นตอนไม่ได้ยากอย่างที่คิดแนะนำครับว่าอยากให้เพื่อนๆลองทำเชื่อได้เลยครับว่าจะต้องติดใจและนี่ก็คือกุยช่ายหน้านุ่มหลังกรอบครับ